สวัสดีครับ วันนี้รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสาครนะครับ เราอยากจะเล่นพระโอ้ยพระอย่างนั้นพระปลอมเต็มไปเลยนะเราไปซื้อเด็กเขาขายเราไปขายเขาไม่ซื้อเพราะมันเต็มสนามอยู่อย่างนั้น แล้วทำไมทำไมเราว่าเขาเป็นพระแท้เราแยกไม่ออกเหรอ เขาพระปลอมเราอธิบายพระปลอมอยู่นั่นน่ะ เราไม่รู้ไง เพราะเราเราจะดูว่าที่มันเล่นพระยังไงเราก็ต้องเล่นตามเซียนไอ้เซียนมันเล่นพระปลอมเราก็ต้องไปเล่นตามมันน่ะ ถ้าซื้อเขาขายแต่เราไปขายให้เขาไม่ซื้อ ข้อเท็จจริงไม่มีอะไรเลยนะ ผมถึงบอกอย่ายึดคนเป็นหลักดิอย่าไปกำหนดเราอย่าไปตั้งธงให้เขาอะ ดูที่ความเก่งหรือความชำนาญการอยู่ที่ความรู้ถ้าเราไปตั้งธงให้เขาโอ้คนพวกนี้ก็กลาง กูพูดอะไรก็ทุกคนต้องเชื่อกูหมดแม่พิมพ์เป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้กูตอบแท้ก็ว่าแท้ก็แท้หมดอ่ะ เท็จก็ต้องเท็จหมดใช้ความรู้อะไรอ่ะไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะความเชื่อความจริงก็ต้องแยกความเชื่อให้ออกความชอบของเขาอ่ะเขาชอบว่ามันใช่จริงๆมันพระปลอมก็ได้เพราะอะไรมันหาง่ายไงใครจะซื้อเอาองค์นี้ไปเอาองค์นี้ไปเอาองค์นี้ไปองค์นี้ไปแต่ถ้าใครมาขายโอ้ยพระนี้ไปหาตรงนี้ก็ได้องค์ไม่กี่ไม่กี่ตังค์กูจะไปซื้อมึงทำไมแต่กูพูดกูพูดเนี่ยโอ้คนเชื่อกูใช่ไหมมาซื้อกูมาซื้อกูกูก็ขายขายขายใครมาขายกูกูไม่ซื้อติดผิดเนื้อผิดพิมพ์ผิดความเก่ามึงพระเหมือนกับมึงเลยแฝดกูไม่ซื้อกูไม่ชอบ เออก็เสียเวลาไปต่อคิวต่อแถวให้เขาดูมันดูพระแท้หรือมันดูพระปลอม ไม่รู้ไงเออ เสียเวลานะเอาเวลามานั่งเรียนกันอย่างนี้ดีกว่ามานั่งฟังผมพูดเพื่อจะได้สาระอะไรกลับไปมั่งว่าเออเราควร เราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรเราควรจะ มองมุมความรู้กันยังไง อยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องความตึงของพระอีกครั้ง มันไม่ยากหรอกความตึงของพระใช่ป่ะมันก็ใช้ มันก็ใช้เครื่องจักรอัดประทับกับแม่พิมพ์ไปปุ้งปุ้งก็ออกแล้วก็ดันหน้าออกดันหน้าออกอัดเนื้อเขาเรียกว่า อัดอัดประทับกับแม่พิมพ์ไม่ใช่กดนะกดนี่มันยังมีเออหลวมๆได้อะไรได้ถ้าอัดไปปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยกรรมวิธีมันโรงงานแล้ว พระก็เลยเนื้อตึงเป็นกระดานได้แข็งแรงแต่พระเก่าๆเขาไม่ค่อยแข็งแรงหรอก นะผิวพระเขาจะตึงขึ้นขึ้นเป็นย่นๆแล้วพระถ้าอัดประทับกับแม่พิมพ์นะอีกร้อยปีมันก็แข็งอยู่งั้นนะเข้าใจไหมมันไม่ย่นหรอกเพราะมันคนละเรื่องกันแล้วจะมาบอกว่าไอ้พระเงี้ยตีวัดระฆังมันจะไปตีได้ไงนั่นมันพระโรงงาน มีเครื่องจักรนะตอนนั้น นะดูง่ายๆนะไปดูพวกกลุ่มที่บอกพระกรุอะนะมีแม่พงแม่พิมพ์เยอะไปดูพระเขาดินะถึงมาละแล้วเดี๋ยวท่านจะเข้าใจไปดูเนื้อพระเขาก็ได้ ดูที่อาแปะก็ได้นะหลังภาษาจีนอะไรนั่นเดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจท่านเป็ดกำลังตอบท่านศึกษาว่าครับส่วนอื่นๆก็มีอ๋อเรื่องลอจิกใช่ไหมส่วนมากจะ มีบนพระแท้ทุกองค์แต่ก็มีเป็นพระแท้แต่ไม่มีรอยจิกครับก็ต้องดูส่วนประกอบอื่นไปใช่ ดูส่วนประกอบอื่นด้วย มันก็ต้องเห็นนั่นแหละมันมันมีวิธีดูเยอะท่าน ไอ้นี่มันเป็นแค่ปฐมบท จุดเริ่มต้นที่เราพอที่เราจะแยกไอ้พระโรงงานกับพระ แท้ที่สร้าง สร้างแบบโบราณเนี่ย กับพระโรงงานเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันแยกขาดจากกันเลยแยกขาดเลยท่านกฤษดาบอกว่าการหาพระแท้ไปหาที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยใช่ไหมครับครูสมชายแต่เราต้องแยกแท้ให้ออกจุดก่อนใช่หรือไม่ถูก นะคือเราเราเราดูพระแท้อยู่ตรงไหนมันก็แท้ อยู่กับใครก็แท้ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แท้หรืออยู่ต่างประเทศก็แท้อยู่กับตาสีตาสาก็แท้ก็คือแท้ แท้เพราะพระไม่ได้แท้เพราะต้องเป็นเจ้าสัวต้องมีเงินบุญบารมีไม่เกี่ยวกันหรือไม่ต้องให้ใครรับรองรับรองพระรับรองตัวเองได้ ดูเป็นปะละเออ ถ้าไปดูตามเซียนแล้วไปให้เซียนรับรองเจ๊งไม่มีทางแท้เพราะเขาก็มีเยอะแยะไปแต่โชคดีนะยังมีพระแท้นะเพราะเขาไม่เล่นพระแท้ เออตอนนี้เขาไม่เล่นพระแท้กันแล้วนะที่เราเห็นนี่นั่นน่ะพระโรงงานนะแต่โอกาสพระแท้มันหลุดเข้ามาเยอะมี คือคิดว่ามันเป็นพระปลอมไปแล้วเขาตีปลอมไปแล้วมีมี มีฝีมือเปล่าเราเรียนรู้ถูกต้องหรือเปล่าถ้าเราเรียนรู้ถูกต้องนะเราก็จับได้เก็บได้เยอะแยะไป อยู่ที่เรานะอยู่ที่ความรู้อ่ะผมถึงบอกว่า เราจะได้พระแท้หรือไม่ไม่พระแท้เนี่ยอยู่ที่ ความรู้ความรู้แหละความรู้เกี่ยวกับพระ อย่าไปเชื่อความรู้คนอื่น มาเรียนรู้เพื่อจะหาทางเชื่อตัวเองให้ได้จากความรู้ที่เราได้รับไปได้เรียนรู้ไปเห็นไหมที่ผ่านมาเป็นไงเราไปเชื่อพวกเขาแล้วเรามีพระแท้ไหม ไม่มี แล้วทำไมอ่ะทำไมไม่มีอ่ะอ้าวก็เพราะเขาเป็นคนตัดสินไงเออแล้วเขาใช้ความรู้อะไรเขามีไม่มีไม่มี เขาไม่มีเราก็ไม่มีต่างคนต่างก็ใช้ความไม่รู้มันจะไปตัดสินได้ถูกต้องกันยังไงเราก็ไม่รู้ว่ามันผิดตอบตอบผิดหรือถูกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินถูกหรือผิดแต่ก็ไม่มีใคร รู้ว่า มันถูกยังไงมันผิดยังไงจับผิดเขาไม่ได้ตรวจสอบเขาไม่ได้แต่วันนี้มันตรวจสอบได้แล้วไง นะ อย่างที่ผมบอกเลยมันตรวจสอบได้แล้วแค่เรื่องเดียวอ่ะนะ ความจริงเอาความจริงเข้าไปจับในทุกเรื่องอ่ะเจ๊งทุกเรื่องเลยเป็นปัญหาทุกเรื่องและเราอยู่ท่ามกลางปัญหาและเราก็ยกคนที่ คนกลางขึ้นไปเนี่ยแล้วเราก็ไปเรียนรู้กับความไม่รู้ คนไม่รู้ก็สอนความรู้ไม่ได้ตัดสินไม่ได้ ชำนาญการเรื่องอะไร เราต้องแยกให้ออกนะความรู้คน เขาชำนาญการเรื่องอะไรขายพระเล่านิทานนิยายตรวจสอบออกใบรับรอง เขารู้จักไหม พระแท้ดูยังไง อาจารย์ครับพระแท้ดูยังไงครับเคยตรวจสอบเขาก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยได้ฟังผมเนี่ยท่านยังเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ดูเป็นไงความรู้ เป็นใหญ่สองคนยังสเปะสปะเลยคนนึงพูดอย่างคนนึงพูดอย่างอ้าวเฮ้ยมึงไม่คุยกันเหรอเออไม่คุยขำนะ ถึงบอกการตรวจสอบนี่แหละตรวจสอบได้เอาความจริงเข้าไปตรวจสอบเราก็รู้อยู่แล้วได้ข้อเท็จจริงอยู่แล้วแต่ถ้าเราเราไปมัวแต่เชื่อเชื่อเชื่อเขาพูดอะไรมาเราก็ เชื่อเชื่อไปตลอดแล้วเมื่อไหร่เราจะเชื่อตัวเราเองได้ ถ้าเราไม่มีความรู้ถ้าเราไม่เรียนรู้แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะสัมผัสได้สามารถครอบครองพระแท้ได้เรียนรู้ได้ถูกต้องก็มีพระแท้ได้เยอะแยะไปนะพระแท้เยอะแยะไปมีคำตอบได้เยอะแยะไป มันมีต้องมีทางออกสิ แต่เราอะเราต้องรู้จักปัญหาไงปัญหาของวันนี้เราเจออะไรเพราะเราไม่มีความรู้ หรือเรารู้มาอย่างไม่ถูกต้องและเรามองไม่เห็นปัญหาเราไม่รู้ว่าใครคือตัวตัวปัญหา อะไรคือปัญหาความเชื่อมันคือปัญหาไงเราก็ต้องเอาความรู้ลงไป แล้วเราก็ต้องให้ทุกคนมองเห็นว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน ทุกคนไม่เคยรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนไงเขาไม่รู้ว่าอะไรมันคือปัญหาเราเรียนรู้ไม่ได้นั่นแหละก็คือปัญหาแล้ว และเราไปเชื่อคนที่กำหนดมาตรฐานให้เขาตัดสินในมาตรฐานที่เขากำหนดตาย นะ อย่างอย่างสมมติ ยกตัวอย่างง่ายๆก๋วยเตี๋ยวก็ได้เอาก๋วยเตี๋ยวง่ายๆเย็นตาโฟเราทำเย็นตาโฟไง ถ้าเราเราไปให้ คนที่เขา ใช้ความรู้สึกของเขาเองอ่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีฝีมือจริงหรือไม่จริงเขาจะบอกอร่อยก็ได้ไม่บอกบอกไม่อร่อยก็ได้หรือไม่ไม่อร่อยเลยสักครั้งหนึ่งก็ได้ ไอ้เหล่านี้มันเป็นความชอบส่วนตัวเขา เขาจะปฏิเสธอาหารทุกจานของเราก็ได้ เพราะความชอบมันตัดสินไม่ได้ไง มันไม่มีมาตรฐานอะไรต่อให้เราปรุงยังไงแม่งก็ไม่ไม่ได้เรื่อง นะถ้าเขาไม่อยากให้ได้เรื่อง แล้วเราจะเชื่อตัวเองว่าเราจะผสมอะไรตรงไหนมันพอดีที่มันจะอร่อยได้ยังไงนะ ถ้าเราต้องไปผ่านคนกลางแล้วเราไม่เกิดความมั่นใจในตัวเองเนี่ยยิ่งทำยิ่งไปยิ่งมาถามมันอยู่เรื่อยจนท้อท้อจนแล้วไงกูเลิกเลยร้านเลยกู ไม่ไม่ทำมัน แม่งแดกไม่อร่อยสักครั้งนึง หรือเราส่งพระไปทุกครั้ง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 เนี่ยแม่งปลอมตลอดปลอมยังไงอ่ะไม่รู้ไม่เคยได้คำตอบมา ท้อแล้วก็เลิกเล่นไปหน้าใหม่ก็มาแมงเม่าตัวใหม่ก็บินมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อมากี่อันก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องซื้อกูเท่านั้น พอซื้อกูไปร้านอื่นแม่งก็ปลอม ปวดหัว แล้วไงเบื่อก็เลิกเล่นไปแล้วมันจะวงการนี้มันจะเกิดการอนุรักษ์ได้ถูกต้องเรียนรู้ได้ถูกต้องกันยังไง ไอ้คำว่าไม่ชอบครับไม่ใช่ครับไม่ชอบครับไม่ใช่ครับ ยังไม่ได้ครับไม่ชอบครับไม่ใช่ครับ ใครๆก็ตอบได้คำตอบไม่ง่ายจะตายความรู้ดิเอาลงมาดินะเอาความรู้ลงมามาเอามาแข่งความรู้กันทุกวันนี้เขาก็พยายามเอาความรู้ลงมาแล้วนะอย่างที่ผมบอก เพื่อรักษาความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการ แต่ยิ่งแสดงมามันก็ยิ่ง นะเรื่องเดียวนี่แหละเจ๊งผมบอกได้เลยไม่รู้จักแม่พิมพ์เนี่ยเจ๊งผมถึงจี้จุดไปตรงจุดที่เขาไม่รู้ไม่ใช่ว่าเพราะผมรู้กว่า แต่ว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วที่เราจะต้อง เขาเรียกอะไรตรวจสอบความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการจริงหรือเปล่า หรือไม่จริง ทีนี้ เพื่อให้เพื่อนๆน่ะได้คิดพิจารณาใช้วิจารณญาณเอง ในการเรียนรู้ในการเข้าถึง นะคน ความรู้ความเชื่อแยกกันให้ออกให้ได้ทั้งหมดนะแยกเป็นปล้องๆในการเรียนรู้แล้วเราจะมองเห็นเลย แต่อันนี้ความรู้อันนี้ความเชื่ออันนี้คาดเดาอันนี้ความจริง ความจริงมันอยู่ตรงไหนความเชื่อมันอยู่ตรงไหน พอเราแยกแค่ความจริงความเชื่อ อะไรอย่างเงี้ยออกได้เราเรียนรู้ได้นะและเราก็จะเชื่อตัวเองได้ เราไม่สนใจไงไม่สนใจตัวกลางด้วยซ้ำไปแล้วเป็นไงใบรับรองรับรองมันมีอะไรยังไงมันก็เปลี่ยนแปลงได้หมดคำตอบในในอดีตมา มันก็เปลี่ยนแปลงได้หมดเพราะมันไม่มันไม่มีความรู้ที่ถูกต้องไงพระที่ตัดสินไปแล้วว่าแท้องค์คงองค์ครูเต็มไปหมดแท้จริงหรือเปล่า ปัญหานะผมบอกให้เราอย่าไปตื่นตัวว่าองค์นี้ยี่สิบล้านสามร้อยล้านมันแท้หรือเปล่าเอาง่ายๆก่อน เออเราเรียนรู้ให้รู้จักพระแท้กันก่อนไหม ไอ้เรื่องราคาละเคอช่างปล่อยช่างหัวเอาให้แท้ก่อนดีดูแท้เป็นก่อน มักจะได้ยินผมพูดคำนี้นะดูแท้เป็นก่อนให้เราไปมัวแต่ห่วงเรื่องราคาเรื่องประวัติประวัติดูแท้ให้เป็นก่อนไม่งั้นมันก็เอาพระปลอมมาอธิบายให้เราดูอย่างเงี้ยแล้วไงเราก็เอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดบ้าอะไรเงี้ยพระปลอม <laughs> เราแยกไม่ออกดูให้เป็นก่อนผมถึงบอกไงดูให้เป็นก่อนไม่ต้องไปฟังหรอกแม่งราคามีแต่คนพูดราคานะครับถ้า นี่แม่งพูดแต่ราคา ความรู้มันดิเอาเอาจริงๆมาสอนกันนะ ผมเชื่อครูครับท่านกิจกรยิ่งสูงว่าผมเชื่อครูครับเห็นท่านเป็ดไปเก็บมาเยอะสวยงามมากโดยเฉพาะพิมพ์คะแนนเล็กสวยจริงๆถ้ามีความรู้ว่ามันเก็บได้เก็บจนจะมีเงินเก็บหรือเปล่าล่ะ <laughs> จะมีเงินเก็บหรือเปล่าเก็บพระนะ จะมีเงินเก็บพระหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราเชื่อว่าแม้แต่เชื่อตัวเองก็ไม่ได้นะ ถ้าเราเชื่อตัวเองเนี่ยเราก็เจ๊งเหมือนกันนะเราเชื่อว่าแบบนั้นมันแท้เราก็ไปเก็บมาแล้วก็เจ๊งเหมือนกันแต่ถ้าเรารู้ว่าแท้แล้วเนี่ย แท้ยังไงเนี่ยเก็บเก็บได้เพราะยังไงวันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้แหละ พระแท้ก็เป็นอย่างนี้นะ เก็บได้ครับ ผมเก็บไม่เยอะเหมือนกัน จะเห็นว่าพระผมที่ผมโชว์เนี่ย มักจะไม่ได้โชว์พระอะไรหลักๆอาจารย์ครับเอกลักษณ์ของพระสมเด็จอยู่ตรงไหนครับในกรณีที่สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านสร้างตามความคิดของผมท่านต้องทิ้งร่องรอยไว้บ้างโอ้ยทิ้งไว้เยอะนะ เยอะมากเลยนะ ต้องเรียนละตรงนั้นเดี๋ยวใครจะตอบไหมลูกศิษย์ผมใครจะตอบท่านคิดไหมว่าทิ้งไว้เยอะไหม ทิ้งจนชนิดแบบโอ้ เถียงไม่ออกไงคุณจะเถียงไม่ออก ทิ้งไว้เยอะมาก นำพิสูจน์ได้เลย ท่านสุชาติตอบท่านกฤษดาว่า ครับท่านตามแผงพระพระกองพื้นในเน็ตก็มีครับ ขอเพียงมีความรู้รับรองได้พระแท้ใช่ ขอให้เพียงมีความรู้ยัง สามารถเก็บได้ไม่ต้องไม่ต้องไปเชื่อหรอกว่าบุญบุญมีวาสนาบักมา ถ้าเรารู้จักพระแท้เราก็สามารถเห็นที่ไหนเราก็เห็นว่าเป็นพระแท้ แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเห็นพระแท้เราก็ไม่รู้ว่าพระแท้ ที่ที่มีคนจะมาขอดูเฮ้ยขอดูหน้าพระอาจารย์สมชายนะต่อให้คุณเห็นคุณก็ไม่รู้หรอกว่าพระแท้ นะเพราะคุณไม่มีความรู้ว่ามันพระแท้เป็นอย่างนี้นั่นแหละผมถึงไม่ไม่โชว์แล้วผมไม่ไม่เสวนาขอดูพระแท้หน่อยครับดูแล้วรู้ไหมอ่ะต้องไม่รู้ไม่ใช่ผมดูถูกความรู้ท่านไม่รู้นะแต่ว่ามัน เยอะนะมันเยอะ มันต้องใช้ความรู้เยอะมากอย่างน้อยต้องมีพื้นฐานต้องมีอะไรที่ถูกต้องก่อนแต่ว่าถ้าเราไปบอกเอ้ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า ไอ้นั่นมันไม่พอนะเราไม่รู้ว่าพระแท้ดูยังไงแล้วคุณจะไปขอดูพระแท้คนอื่นเขาแล้วจะรู้ไหมว่า องค์ที่เราดูอยู่มันแท้ไปดูหน้าพระคุณแบบมันก็เป็นพระโรงงาน มันก็ไม่มีประโยชน์ผมถึงบอกว่านั่งฟังผมเนี่ยยังเออยังได้ข้อคิดในการยึดเป็นหลักได้บ้างก็ยังดีใช่ไหม ที่ผ่านมามันไม่ได้ผมก็รู้ว่าท่านเจอปัญหาอะไรเพราะผมก็เผชิญมาก่อน ไม่มีใครมานั่งให้ความรู้ มีแต่ก็จะมานั่งขายพระแท้ปลอมไม่รู้กูก็เอามาโชว์ให้ดู กูก็จะขายแล้วเราก็ไม่ได้ความรู้คนมันจะขายของมันก็ต้อง นะพระปลอมกูก็ตีเป็นแท้ ใครชอบมาเอาไปครับแบ่งไปได้ครับ มีอยู่ยุคหนึ่งเมื่อสองสามปีที่แล้วผมเห็นว่า เอามาประมูลกันผมไม่รู้จะเตือนยังไง ใช่ครับ ได้เห็นพิมพ์ที่ไม่เคยเห็นมีเยอะครับพระแท้พระแท้มีเยอะมาก เพียงแต่เราไม่รู้จักและพระปลอมก็เยอะเยอะมากมากมากแต่ว่าความรู้จะทำให้เราแยกพระปลอมพระแท้ออกนะแต่ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่ความเก่าไม่ใช่สิ่งนั้นนะเราถ้าเราดูเป็น เราเราดูพระแท้ให้เป็นก่อนพอดูเป็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะจับพระแท้ได้แต่ถ้าเราดูพระแท้เป็นเราก็จะดูพระปลอมออกไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนมันก็ปลอมเพราะเรารู้จักพระแท้แต่ถ้าเราไม่รู้จักพระแท้เราก็อาจจะซื้อพระปลอมไปชื่นชมกับพระปลอม ยึดเนื้อยึดพิมพ์ยึดความเก่าแบบที่เขาสอนกันมันไม่ได้มันไม่ได้บ่งบอกว่ามันแท้นะ พระปลอมนอกพิมพ์ก็มีเยอะนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่น้อย แต่ว่าองค์ไหนมันแท้ล่ะ ถ้าเรารู้จักพระแท้เราจะหยิบพระแท้ได้สะสมพระแท้อนุรักษ์พระแท้ได้ ในขณะที่กำลังไล่หาพิมพ์นิยมแต่เรากำลังสวนกระแสโดยการหาทุกๆพิมพ์ที่แท้และ ใช่พระพิมพ์ที่สมเด็จท่าน ได้รังสรรค์ไว้ได้อืมอันนี้ได้ได้แน่นอนนะเราช้อนช้อน เราเอากลับเข้ามาได้ในระบบ เพราะเรารู้ว่าแท้แท้อย่างนี้ไงแท้อย่างนี้อย่างเซียนเนี่ยเป็นพระที่นอกพิมพ์ปุ๊บเขาก็บอกว่าเนื้อมันถูกพิมพ์มันไม่ใช่นะอ้าวทำไมไม่ตีแท้ก็เนื้อมันถูกแต่พิมพ์มันไม่ใช่เขาไม่นิยมไม่สากลสากลมีสี่พิมพ์ บรรลัยและพิมพ์อื่นไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ปกโพยังไม่รู้เลยนะปกโพขนาดมีอยู่ในบางขุนพรหมเจอยังไม่เล่นเลยไม่รู้ ไม่จะดูกันไงเล่นมั่งไม่เล่นมั่งเอามั่งไม่เอามั่งท่านสุชาติพงษ์ตุ้มบอกว่าทุกพิมพ์ของสมเด็จท่านสวยงามต่างกันมี มีสิ่งที่ให้เราได้เรียนรู้ในองค์พระของท่านใช่นะท่านต้อง แสดงให้เราเห็นอยู่ท่านกชกรยิ่งสูงล่าสุดได้ชมพิมพ์สิงป้อนเหยื่อสวยงามครับ อืมครับ ปลอมก็มีนะสิงป้อนเหยื่อไม่ใช่ไม่มี ท่านคิดบอกว่าอาจารย์ครับในเรื่องของแม่พิมพ์พิมพ์พระทุกแบบของสมเด็จท่านเป็นลักษณะเฉพาะแบบเดียวกันหรือไม่ พิมพ์พิมพ์เขาไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่า ส่วนที่เหมือนกันเขามีเขาทิ้งอะไรบางอย่าง ไม่ใช่บางอย่างเยอะแยะให้เราได้ตามได้ไงอย่างที่ผมอธิบายเปรียบเทียบไปในตอนแรกนั่นแหละ สามารถนำพิสูจน์ได้ครับนำพิสูจน์ได้ไม่ไม่บางอย่างนะเยอะแยะไปหมดเลยจนเราเถียงไม่ได้ไงว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ท่านนะไม่ใช่ฝีมือท่านนะเถียงไม่ได้ผมรับรองว่าท่านเถียงผมไม่ได้เนี่ยต้องยอมรับความจริงไปว่าเออท่านทำไว้จริงๆเพราะท่านทำไว้คนเดียวและถ้าคนอื่นจะทำก็ทำไม่ได้ทำแบบที่ท่านทำไม่ได้ ท่านสุชาติพงษ์ตุ้มบอกว่าสิงก้อนเหยื่อเนื้อผงใบลานก็มีดำก็เออสีดำก็มีนะ มันไม่ขึ้นอยู่กับเนื้อนะสีดำก็มีครับ กำลังตอบท่านคิดกชกรบอกว่าแต่ผมเห็นความหลากหลายในพิมพ์ทรงครับ มีต้องมีสิ่งที่เหมือนกันนะแหละที่เราเราจะทำให้เราเรียนรู้ได้นำพิสูจน์ได้ ท่านชลอเก่งกล้าบอกว่าเดี๋ยวนี้เซียนใหญ่ลงรูปพระสมเด็จไม่ให้เห็นขอบพระแล้วครับ สงสัยสงสัย <laughs> จริงๆก็ดูได้ไง ไม่เห็นขอบพระดูซุ้มเนี่ยดูซุ้มดูซุ้มดูดูฐาน ดูเนื้อผนังพระก็ก็ได้คำตอบนะ คนดูเป็นอ่ะ ท่าน มันมีวิธีดูเยอะ นะหลักฐานเยอะแยะไปหมดเลย ท่านสุชาติผู้กระตุ้งบอกว่าหลบครับแต่ก็ไม่พ้นการมองออกได้ครับว่าเป็นพระถอดพิมพ์มีขอบกระจกไม่พ้นสายตาไปได้แน่นอน มีวิธีดูครับดูได้ตั้งเยอะถ้าเราจะดูเป็ดหลังจะเดิมห้าห้าห้า ท่านเป็ดบอกว่าเจอพระแท้ทุกวันแต่ไม่มีเงินเก็บแล้วครับ <laughs> ปล่อยบ้างก็ได้ปล่อยบ้างก็ได้นะ บอกแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเงินเก็บนะพระมันเยอะ พระกุ้ยเยาวภาเก็บมาเผื่อทางนี้ครับ <laughs> มีมีพระเห็นอยู่ผมก็เห็นอยู่แต่ผมก็ไม่อยากเก็บแล้ว ธรรมดาท่านสุชาติ ผมก็เจอทุกวัน เงินไม่มีจะเก็บเช่นกันนะ องค์ล่าสุดเอามายังไม่ได้จ่ายเงินเขาเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไปนะ ท่านธนินตะวันทวัชชัยขอดูตัวอย่างสักองค์ครับ ดูตัวอย่างก็อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่รู้ว่าพระแท้ดูยังไงก็ดูดูก็ลำบากเราไปไปถามท่านเป็ดครับท่านท่านท่านธนินลองไปคุยกับท่านเป็ดท่านโยโย่พูดได้ตรงจุดที่สุดครับอาจารย์มันปีเก้อย่างเดียวเออปีเก้อย่างเดียวนะเข้าไปดูของท่านเป็ดเออลงไว้เยอะใช่ใช่ใช่ไปดูของท่านเป็ดได้ผมไม่ค่อยได้ลงหรอกนะ ท่านสุทธินันท์บอกว่าขอบคุณมากครับครูที่มอบความรู้ให้ในทุกวันครับครับยินดีครับท่านศึกษานุรักษ์บอกว่ามีความสุขกับการเรียนรู้จากความรู้ที่ครู ให้ขอบคุณครับครับขอบคุณเช่นกันครับ ก็วันนี้ก็ขอปัญญาจงสถิตกับเพื่อนๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆวันนะครับเราก็จะได้มีเรื่องคุยกันทุกวัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด